ง่ายคือแค่เอามารัด เราจบ เราก็อยู่ที่ท่าที่เราจะทำพอได้ลองใช้แล้วอ่ะมันเห็นผลภายในแค่สองหรือสามวิก็เห็นผลแล้วยิ่งถ้าใช้ต่อเนื่องอ่ะเห็นผลแน่นอนนี่ขนาดพี่ใช้ประมาณสามวีคนะคะ ชัดๆเลยมันยังเห็นผล พี่น้องนะคะปิยพรบุญอ่ำอายุห้าสิบหกตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแรกๆนั้นคือพี่ปวดเข่าไม่ถึงกับปวดมากแต่เวลาขยับเขยื้อนหรือตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมีเสียงดังกรอบแกรบแล้วก็มันจะขัดขัดมีความรู้สึกว่าขาเนี่ยเวลาเดินไปไหนหรือทำอะไรอ่ะมันเหนื่อยมันเมื่อยเร็วแล้วก็ มันต้องใช้เวลาในการที่ว่าจะหายเมื่อยอ่ะเสิร์ชหาเรื่องอะไรต่างๆไปเรื่อยๆแล้วมันก็ขึ้นมาให้พี่ก็เลยลองดูแล้วก็ทีเนี้ยเขาจะมีให้ทดสอบมาให้ลองพี่ก็ไปที่บ้านไปลองเทสไปลองอะไรเสร็จแล้วก็มาที่นี่ง่ายคือแค่เอามารัด เราจบ เราก็อยู่ที่ท่าที่เราจะทำช่วงแรกๆก็ยังเฮออยู่ก็จะได้ใช้สองสามอาทิตย์ช่วงแรกเนี่ยที่ใช้ประจำ มันเห็นผลเลยนะพี่ลุกขึ้นมาจากที่นอนอ่ะพี่ โอเคแล้วเดินไปไหนมันก็ไม่ไม่เมื่อยอะค่ะเวลาที่พี่จะลุกจะนั่งมันเริ่มเบาเดินได้มากขึ้นความเมื่อยที่เดินเยอะๆมันก็ไม่ค่อยมี แล้วรู้สึกมันต้นขาพี่จะแน่นพอได้ลองใช้แล้วอะมันเห็นผลภายในแค่สองหรือสามวิก็เห็นผลแล้วยิ่งถ้าใช้ต่อเนื่องอ่ะเห็นผลแน่นอนนี่ขนาดพี่ใช้ประมาณสามวีคนะคะ ชัดๆเลยมันยังเห็นผล